เนี่ย ความรักเจ้าก็สิสมหวัง หากเจ้าเฮ็ดตามที่แม่ธรณีท่านผ่าน ท่านสื่อผ่านหน้าไพ่ เอ่อ คือ เอ่อ เรื่องกิเลสตัณหาให้เจ้าหยุดเลย เรื่องกิเลสตัณหาราคะ หรือการติดต่อกันทาง เอ่อ แชตจั่งซี้ เออ เข้าใจยัง อย่าหาเฮ็ดบ่ว่าแม่หญิงผู้ชาย เอ่อ เดี๋ยวเจ้าก็สิพ้อเนื้อคู่เองสำหรับผู้ที่อยากมีคู่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับผู้ที่มีคู่แล้วเจ้าก็สิมีความสุข เออ ความรักของเจ้าหั้น เห็นบ่ สิประสบผลสำเร็จ ลูกเต้าก็สิมีความสุข เจ้าก็สิมีชื่อเสียง ไปในทางที่ดีเด้อจ้ะ ไปในทางที่ดีเห็นบ่ มันเรียงมาเลยนี่ เห็นบ่ เจ้าสิมีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังแม่ธรณีท่านสิคอยช่วยเหลือเจ้า เอ่อ ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานของเจ้า หากเจ้าอยู่ในศีลในธรรมเนาะจ้ะเนาะ มักกินมักทานแต่ว่าเฮ็ดเรื่องบ่ดีก็บ่ควรเนาะจ้ะเนาะ มักเฮ็ดมักบุญ มักกินมักทานบ่ว่าสิต่อหน้าหรือลับหลัง รัก อ่า บ่ว่าสิปิดทองหลังพระก็ดี แต่ว่ามาเฮ็ดเรื่องจั่งซี้มันก็บ่โอเคเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าเป็นพลังงานใด นี่คือ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นหมดสิ่งที่เจ้าเฮ็ด เออ เข้าใจบ่จ้า แม้นเจ้าสิปิดบังไว้นี่ ก็ต้องบอกได้เลย ท่านเห็นหมดในสิ่งที่เจ้าเฮ็ด เออ นั่นล่ะ อย่าเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ อือ หากเจ้าบ่เฮ็ด เอ่อ ที่ท่านบอกมานี่ หากกำลังตอนนี้เฮ็ดอยู่ก็คือปรับเปลี่ยนใหม่นี่ ข้อยก็บอกเลยชีวิตของเจ้าสิไปในทางที่ดี นี่คือสิ่งที่ท่านอยากเตือน